อันนี้จะเป็นผักสลัดนะคะ อายุประมาณ สี่สิบเจ็ด วันนะ มันก็จะเกินกำหนดระยะการตัดมาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาเนาะ เราก็จะรอแค่วันหยุดนะคะ เราก็ค่อยมาทำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัดจริงๆอยากทยอยตัดนั่นแหละ แต่ว่าถ้า เอ่อ ช่วงระหว่างสัปดาห์ที่เราตัดไปอ่ะ เราไม่มีเวลา เอ่อ ไม่มีแบบ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะคะ เราก็เลยรอมาตัดวันหยุด แล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยที่เราตัดผักแล้วเราก็จะมาคุยกันเรื่องทั่วๆไปนะคะ ในที่ผักของเราปัญหาที่เราเจอหรือว่าการปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้นะคะ ต้นนี้ใหญ่ก็จริงนะ แต่ยังไม่ถึงอายุเก็บเกี่ยวนะคะ อาทิตย์หน้าถึงจะเก็บได้นะ ต้น ต้นนี้เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาคุยกันเรื่องต้นนี้นะคะ มันเป็น เอ่อ กรีนปัตตาเวียนะคะ พอดีเพิ่งลองปลูกแล้วก็เหมือนกับได้ผลดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแค่ตัดผักกัน แล้วก็มาดูว่าเราเจอปัญหาแบบไหนกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดผักกันเลยค่ะ โอเคนะทุกคน เราก็ยกต้นไม้นะคะ เข้ามาตัดตรงนี้นะ เพราะว่าเราไม่ได้มีขาตั้งกล้องแบบสูงๆเนาะ มันยืนตัดไม่สะดวกนะคะ ก็เลยต้องยกต้นไม้นะคะ เข้ามาตัดข้างในนะคะ จะได้แบบเออวางกับพื้นแล้วนั่งถนัดนะคะ มาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องว่า เราตัดผัก เออ เราปลูกผักรอบนี้เราเจอปัญหาอะไรนะคะ นี่ มันก็จะไม่ค่อยสวยแบบนี้แหละเพื่อนๆ จากที่ประสบการณ์นะคะ ในการปลูกผักสลัดมาสามปีนะคะ คือช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงที่ปลูกผักค่อนข้างที่จะยากนะ คือบางที่ บางที่เขาจะโอเคนะ แบบว่าเขามี เขาปลูกแบบกลางแจ้งแล้วเขาก็มีสแลนบังอะไรอย่างเงี้ย บังแดด บังฝนได้ด้วย เขาก็ เขาก็จะควบคุมได้ง่ายเนาะ แดดก็โดนพอเหมาะแล้วก็ฝนก็ไม่โดนนะคะ เพราะว่ามีสแลนบัง แล้วเขาก็ได้น้ำ ได้น้ำระหว่างวันนะ กลางวัน อย่างเราก็ไม่ได้มีเวลารดขนาดนั้นเนาะ แต่ช่วงที่ตั้งแต่แบบพฤศจิกาธันวาเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นฤดูทองของคนที่ปลูกผักสลัดเลยนะ ช่วงนั้นอะที่เคยปลูกก็คือผักมันจะสวยปกติเลย แล้วก็ไม่ขมเลยนะ หวานกรอบชาวสวย ถ้าเพื่อนๆที่ลองหัดปลูกนะคะ แนะนำว่าปลูกในช่วงนั้นดีกว่านะ ช่วงหน้าหนาวมกรากุมภานะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจในการปลูกผักนะคะ เพราะว่าถ้ามาเจอแบบปลูกแล้วมันไม่ได้ผลดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะท้อกันนะคะ แต่นี่ที่เราไม่ท้อ เพราะว่าเราเคยปลูกแล้วปกติมันก็สวย แต่พอช่วงนี้เราก็จะรู้แล้ว ของทุกปีจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อที่บ้านนะคะ ที่บอกทำหลังคาเพิ่มนะคะ ทำหลังคาใหม่มันก็เลยทำให้ แดดเนี่ยมันเข้าไม่ถึงในช่วงเช้านะ แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยเราก็มีเอาต้นน่ะออกไปข้างนอกอยู่นะคะ ไปไว้ตรงหน้าบ้านเพื่อให้แดดมันเข้าถึงนะคะ แต่ว่า มันแดดมันเป็นช่วงเที่ยงแล้วอะเนาะ มันแบบแดดมันแรงมากอะค่ะ หน้าดินเราก็จะแห้งหน่อย นะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่ามีบ้านมีพื้นที่จำกัดแค่เหมือนที่บ้านเรานะ เป็นทาว ทาว ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ ปลูกแบบที่เราทำอยู่เนี้ย สักอาทิตย์ละห้าหกต้นก็พอไม่ต้องปลูกเยอะนะคะ ปลูกเยอะแบบเนี้ย แบบที่ทำอยู่อ่ะ มันกินไม่ทัน แต่ว่าเสียดายเมล็ดไง ก็เลยปลูกแล้วก็ แบ่งใส่ถุงเก็บไว้กิน แล้วก็ บางทีก็ไปแบ่งคนอื่นนะคะ อยากจะให้ดูต้นที่เราบอกมันยืด อย่างพวกเนี่ยค่ะ ไอ้ ไอ้พวกคอสเนี่ยมันจะเป็นปัญหามาก ถ้าเกิดไม่ได้รับแดดนะคะ มันจะยืดแบบนี้เลย ต้นมันจะยาวออกนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ มันจริงๆมันสมบูรณ์นะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ต้นมันไม่ยืดนะ มันอยู่เป็นพุ่มอ่ะ มัน มันใบมันดกมากเลยนะ เพราะว่ารอบนี้นะคะ ดินกับปุ๋ยเราโอเคไง ต้นเขาจะแบบดกมากแล้วรสชาติเขาก็ ก็ดี แต่ว่ามันแค่รูปร่างมันดูไม่สวยเฉยๆนะคะ ถ้าเราปลูกกินเองเนี่ย เราก็ไม่ต้องซีเรียสมาก ถ้าปลูกขายบางทีก็นะ คนไม่อยากซื้อ ถ้าเพราะมันดูไม่สวยใช่ไหมคะ บาง บางร้านเขาก็เลยจะตัดแค่ตรงเนี้ย บางร้านเขาจะเอาแค่ตรงพุ่มๆอย่างเงี้ยไปนะคะ ไปชั่งขาย ในห้างก็ไป ดูมาช่วงนี้ก็คือผักก็เขาก็ไม่ได้ปลูกสวยกันมากนะคะ เพราะว่าซื้อกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เขาก็ต้นเล็กๆเหมือนกันนะ เหมือนกับว่ามาแค่ตรงส่วนที่มันปลายๆอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นยอดอะค่ะ ตรงข้างล่างที่มันยืดๆเขาก็ไม่ได้เอามา เขาก็จะไป ไป ไปทำอย่างอื่น ก็คือไปทำเป็นสลัดแบบที่ไม่ได้ขายเป็นต้นอะ ไป ไปทำเป็นแบบพร้อมทานแล้วที่เขาหั่นเป็นสลัดมิกหรือ สลัดที่อยู่ใน พวก เอ่อ ร้าน ร้านขายสลัดอย่างเงี้ยนะ ที่มันไม่ต้องมา มาขายเป็นต้นอะ เขาก็ได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าลำมันตรงนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าลำหรือเปล่า ไอ้ต้นที่มันสูงสูงขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ย เพื่อนๆไปลอกนะคะ ไปลอกแล้วแบบกินนะ อร่อยเหมือนกินคะน้าเลย เราไม่ขมอ่ะ เหมือนกินคะน้าผสมแตงอะค่ะ ลองแล้วไง นี่คือถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปเก่านะคะ จะเห็นว่าปลูกตอนที่ช่วงที่ตอนที่ทำบ้านใหม่ๆอ่ะ แล้วยังไม่มีหลังคาที่กำลังเริ่มทำอ่ะ แล้วเอาต้นไม้ออกไปไว้หน้าบ้านอ่ะ ต้นสวยมาก เป็นพุ่มอวบใหญ่มาก น้ำหนักดีนะคะ แต่จะมีรสชาติขมนะ
ถึงแล
บ้อกเลย
ว ลงลงร้อนร้อน
เพราะว่ามันขาดน้ำค่ะ มันโดนแดดเยอะ
เอา ถุงยางหลุดแล้ว ขาดเลย อืม
ลูกมาแล้วค่ะ
ถุงขาด
ลูกมากวนค่ะ
แล้วเปิดประตูเข้าไป
นี่ สงสัยวันนี้จะคุยเยอะนะคะ คุยเยอะแล้วก็จะตัดไม่เสร็จ ไม่เป็นไร เราก็คุยไปตัดไปนะ เพราะว่า เพราะว่าวันนี้แค่อยากเล่าเฉยๆนะ เออ เพราะว่าบางทีที่ คือกลัวเห็นเพื่อนๆมาดูคลิปนี้แล้วไม่มีกำลังใจในการปลูกผักนะคะ แต่ไม่ใช่นะ เพราะว่าที่อย่างที่บอกอะปลูกมาสามปีนะคะ ช่วงนี้จะปลูกผักแล้วยืดนะคะ เพราะว่าไปดูคลิปเก่าๆก็จะเป็นอย่างนี้ พอช่วงหน้าหนาวไปจนถึงหน้าร้อนนะ ผักสวยนะคะ ไปดูได้เพราะว่าดินก็ใช้เหมือนเดิม ปุ๋ยเหมือนเดิม แต่บางครั้งเนี่ยต้นเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน มันเป็นที่ตอนที่เราผสมเนาะ ผสมบางทีแบบ ไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วการใส่ปุ๋ยของเราบางครั้งก็ กำใหญ่กำเล็กอะไรเงี้ย มันก็จะมีผลกับการโตไม่เท่ากันของผักนะคะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะ ถ้าซีเรียสมากแล้วก็จะไม่ยอมไม่กล้าปลูกผักเลย แล้วเพื่อนๆที่แบบบ้านไม่มีเนื้อที่ปลูกจริงๆ ปลูกนิดเดียวก็ได้ อาทิตย์ที่บอกอาทิตย์ละ ห้าหก ต้นนะคะ มันก็จะ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ต้นหรอก ปลูกได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของไฮโดรนะคะ ที่ตอนนี้ก็เขาก็ฮิตกันเหมือนกัน จริงๆก็อยากลองปลูกเหมือนกันนะคะแต่มันก็ไม่เป็นอินทรีย์เนาะ มันไม่ได้เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เลยยังจ๋าคะ
แม่
หนูปันจะมาช่วยแม่ไหมคะ
ช่วย
ช่วยเหรอ ช่วยทำพังใช่ไหมคะ เอาไปเก็บตรงนู้นค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะตัดแค่ green cos กับ กับ อ่า green oak นะคะ เพราะว่า butterhead เรายังไม่ ไม่ตัดละกัน butterhead ยังไม่ตัดละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยตัดพรุ่งนี้ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดตรงไหนที่มันไม่สวยแล้วก็ เอาออกนะ ดึงออกไปอย่างเงี้ย
หนึ่งสองเอาออกมาก็กิน
เอออีกอย่างหนึ่งนะ ที่มันไม่สวยแบบเนี้ย มันมีเรื่องของเชื้อราด้วยนะคะ เพราะว่าปลูกหน้าฝนเนาะ มันก็อาจจะมีเชื้อ เชื้อรานะคะ เข้ามาทำให้ใบเราเป็นแบบไม่สวย ก็เดี๋ยวรอบรอบหน้านะคะ ดินที่เราที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวบีดบาดมือลูก ที่เราปลูกเสร็จแล้วเออที่เราปลูกตัดแล้วอ่ะ เราจะเอาดินไปพอตากแดดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาทำการฉีดไตโคเดอร์มานะคะ เราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเขาบอกว่าโอเคอินทรีย์ใช้ได้เราก็จะลองนะคะ ลองเอามาใช้ดูนะ มาฉีด โอเค ลูกไม่เป็นไรค่ะ ต้นนั้นแม่ยังไม่ได้ตัดค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะ อันนั้นยังไม่เสร็จเลยลูก โอเคนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วก็คลิปนี้เราก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็คุย
สวยยำสวยยำ
คุยเรื่องพวกนี้บางที
สวยยำ
บางทีจะคุยเยอะนะคะแต่ว่าไม่ได้จดไว้นะ
สวยสวยยำ
ก็ลืมนะคะ ว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ถ้านึกอะไรออกเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาคุยแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ นี่ ทำกินเองนะคะ ไม่สวยแต่ก็มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ